ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารปฏิเสธไม่ได้ว่าขีปนาวุธพิสัยใกล้มีบทบาทสำคัญต่อความสามารถในการป้องกันประเทศของหลายชาติ และหนึ่งในขีปนาวุธที่กำลังเป็นที่จับตามองในภูมิภาคตะวันออกกลางก็คือ Fateh 110 รุ่นปรับปรุงปี 2026 ที่พัฒนาโดยสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน Fateh 110 คือขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบพื้นสู่พื้น หรือ SRBM ซึ่งย่อมาจาก Short Range Ballistic Missile เป็นหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์ที่อิหร่านพัฒนาขึ้นเพื่อเสริมความสามารถในการยับยั้งและโจมตีแบบแม่นยำ โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามจากคู่แข่งในภูมิภาค เช่น อิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย และฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง Fateh 110 เปิดตัวครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 2000 และได้รับการพัฒนาหลายเวอร์ชั่นจนกระทั่งล่าสุดคือรุ่นปี 2026 ที่ปรับปรุงสมรรถนะให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้อยู่ที่ความแม่นยำสูง ความเร็วในการยิง และความสามารถในการทะลุผ่านระบบต่อต้านขีปนาวุธ โครงสร้างหลักของ Fateh 110 คือการใช้เชื้อเพลิงแข็งทำให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและไม่ต้องใช้เวลาเตรียมนาน แตกต่างจากขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงเหลวซึ่งต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนการยิง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เสี่ยงต่อการถูกตรวจพบ ในเวอร์ชั่นปี 2026 ขีปนาวุธ Fateh 110 มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 350 กิโลเมตร ถึง 500 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรูปแบบหัวรบที่ติดตั้ง และน้ำหนักบรรทุกจุดนี้ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญในประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินรบหรือกำลังพลเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง จุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือความแม่นยำ Fateh 110 รุ่นล่าสุดมี CEP หรือ Circular Error Probable ต่ำกว่า 10 เมตร หมายความว่าขีปนาวุธสามารถพุ่งไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมาก ซึ่งเป็นผลมาจากระบบนำวิถีแบบผสมผสาน ทั้งระบบนำวิถีด้วยแรงเฉื่อย Inertial Navigation System และระบบนำทางด้วย GPS หรือเทคโนโลยีของรัสเซียเช่น GLONASS หรือระบบอื่นที่เทียบเท่า สำหรับหัวรบ Fateh 110 สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายประเภท ทั้งแบบระเบิดแรงสูง HE หัวรบแบบสะเก็ดระเบิด Fragmentation และอาจรวมถึงหัวรบเคมีหรือชีวภาพตามทฤษฎี แม้ว่าทางการอิหร่านจะไม่ยอมรับว่ามีการพัฒนาอาวุธดังกล่าวก็ตาม แต่ศักยภาพที่มีอยู่สามารถรองรับได้ในเชิงวิศวกรรม ในด้านแท่นยิงขีปนาวุธ Fateh-110 ใช้ระบบรถยิงเคลื่อนที่หรือ TEL Transporter Erector Launcher ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวสูงสุด หน่วยยิงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในภูมิประเทศต่างๆ และสามารถทำการยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากจอด ซึ่งเพิ่มโอกาสในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับและตอบโต้จากข้าศึก อิหร่านยังได้เผยแพร่ภาพการยิง Fateh-110 หลายครั้งทั้งในช่วงการซ้อมรบและการแสดงแสนยานุภาพ โดยเฉพาะในปี 2025 และต้นปี 2026 มีการทดสอบยิงหลายครั้งที่ประสบความสำเร็จ จุดนี้ทำให้หลายประเทศในตะวันออกกลางเริ่มแสดงความกังวลถึงความสามารถของอิหร่านในการโจมตีเป้าหมายสำคัญด้วยขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าอิหร่านได้ส่งออกขีปนาวุธแบบ Fateh-110 ให้กับพันธมิตรในภูมิภาคเช่นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนและกลุ่มฮูซีในเยเมนทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพลในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือความสามารถในการอัปเกรด Fateh-110 ให้รองรับการทำงานแบบนำวิถีขั้นสูง เช่นการติดตั้งเซ็นเซอร์แบบ optical หรือระบบควบคุมแบบ Terminal Guidance ที่ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถปรับวิถีในช่วงสุดท้ายก่อนชนเป้าหมาย ทำให้โจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรือมีการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธในระดับเดียวกัน เช่นโทชกายูของรัสเซีย หรือ MGM 140 ATACMS ของสหรัฐ Fateh-110 ถือว่ามีต้นทุนการผลิตต่ำกว่า แต่ยังคงรักษาความแม่นยำและระยะยิงที่เพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค แม้ Fateh-110 จะไม่ได้เทียบเท่ากับขีปนาวุธพิสัยกลางหรือพิสัยไกลในด้านอานุภาพ แต่บทบาทของมันในการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ใกล้เคียง หรือการสร้างแรงกดดันทางการเมืองและทหารยังคงมีน้ำหนักอย่างยิ่ง ในปี 2026 นี้สถานการณ์ภูมิภาคตะวันออกกลางยังคงตึงเครียด และความสามารถในการครอบครองขีปนาวุธแบบ Fateh-110 ของอิหร่านถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามอง ไม่เพียงแค่ในมุมของขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังในด้านนะคะองค์การทูตความมั่นคงและการถ่วงดุลอำนาจ สำหรับผู้ที่ติดตามวงการอาวุธและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ขีปนาวุธ Fateh-110 รุ่นปี 2026 คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทหารของประเทศหนึ่งที่เผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากโลกตะวันตก แต่ยังคงสามารถพัฒนาอาวุธที่มีศักยภาพสูงได้ด้วยทรัพยากรของตนเอง ท้ายที่สุดขีปนาวุธไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแห่งสงคราม แต่มันยังเป็นตัวแทนขององค์การส่งสัญญาณ การขู่หรือแม้แต่การยับยั้งในเกมการเมืองระหว่างประเทศ และ Fateh 110 คือหนึ่งในหมากที่อิหร่านวางไว้อย่างชาญฉลาดในกระดานภูมิรัฐศาสตร์ตะวันออกกลาง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Arsenal เพื่อรับชมอาวุธยุทโธปกรณ์และการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ